ครับ สวัสดีครับ พบกับครูบอลเก่งศิลป์นะครับ วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ สนุกกับงานทัศนศิลป์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับภาพพิมพ์นะครับ นักเรียน วันนี้ภาพพิมพ์ของเราก็คือความหมายมันก็คือนะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ภาพพิมพ์ก็คือเกิดจากการนำเอาวัสดุหรือนำการเอานิ้วมือการพับการฝนมาพิมพ์ลงไปในกระดาษโดยการใช้สีนะครับ สีที่มีลักษณะของ ที่มีความเข้มข้นเช่นสีโปสเตอร์สีน้ำนะครับ เช่นตัวอย่างเช่นการใช้ภาพพิมพ์การพับบนกระดาษนะครับ แล้วก็พับลงไปทาสีด้านหนึ่งแล้วกางออกมา หรือจะเป็นภาพพิมพ์ที่เกิดจากการฝนนะครับ เช่นฝนบนใบไม้ฝนบนเหรียญนะครับ เหรียญสิบนะครับทำให้เกิดลาย texture พื้นผิวออกมาเป็นภาพพิมพ์ที่สวยงามนะครับ ก็คือนักเรียนก็สามารถศึกษาได้นะครับ ซึ่งภาพพิมพ์เหล่านี้นักเรียนสามารถนำมาสร้างสรรค์ ทำเป็นงานศิลปะได้อย่างสวยงามนะครับ นักเรียนครับ ก็ นักเรียนก็นำความรู้เหล่านี้เรื่องภาพพิมพ์ไปใช้ประโยชน์นะครับ ในการทำงานศิลปะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพพิมพ์ลักษณะต่อไปนะครับ ใน ในตอนต่อไปนะครับ นักเรียนครับเดี๋ยวไปพบกับภาพ ครับสวัสดีครับ พบกับตอนที่สองนะครับกับภาพพิมพ์นะครับ ต่อไปเป็นภาพพิมพ์การกดการกดสีนะครับ นักเรียนกดสีก็คือเกิดจากการใช้นิ้วมือนะครับ นักเรียนพิมพ์ลงไปในภาพ ให้เกิดเป็นรูปต่างๆ เช่นรูปนก รูปหนอนรูปดอกไม้นะครับ โดยใช้นิ้วมือของเราพิมพ์ลงไปจะมีลักษณะเป็นวงกลมวงรีนะครับ มันก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้สวย หรือจะเป็นภาพพิมพ์ที่เกิดจากวัสดุธรรมชาตินะครับ นักเรียนก็อาจจะใช้พวกใบไม้ก้านบัว ดอกบัวต่างๆ พิมพ์ลงไปให้เกิดเป็นพื้นผิว texture ที่สวยงามโดยการใช้สี สีโปสเตอร์สีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความเข้มข้นนะครับนักเรียนภาพที่ออกมาก็จะเกิดเป็นภาพลวดลายต่างๆที่เป็นวัสดุธรรมชาติหรือนิ้วมือนะครับ ต่อไปลักษณะที่สามนะครับเป็นภาพพิมพ์ของการใช้วัสดุสังเศษวัสดุนะครับ เช่นเอาเชือกเอาฝาขวด เอาลักษณะต่างๆที่เป็นวัสดุ เศษวัสดุมาพิมพ์ลงไปนะครับ นักเรียนก็สามารถสร้างสรรค์ได้ เดี๋ยวครูบอลจะมีแบบทดสอบนะครับ ตั้งแต่นักเรียนเรียนมาเรื่องวาดรูปเรื่องปั้นเรื่องภาพพิมพ์นะครับให้นักเรียนสรุปแยกให้ได้นะครับในใบทดสอบสิบคะแนนนะครับนักเรียนบ๊ายบายครับ